จะแบ่งกลุ่มสารของเราเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ โดยที่ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ กลุ่มแรกกลุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นห้าน้ำมันที่เราสกัดและทำมาเพื่อให้มีโอเมก้าสาม หก เจ็ด เก้าที่สมดุล เคยได้ยินเจ็ดอุ๊ยเจ็ดมีเจ็ดแล้ว ปกติสาม หก เก้าเองทำไมมีเจ็ดด้วยล่ะนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ว่าห้าน้ำมัน กับ สี่โอเมก้า ที่สมดุลนะคะ ได้ถูกออกแบบมาแล้วโดยน้ำมันพระเอกของเราก็ยังเป็นน้องดาวอินคาอยู่นะคะ แล้วก็น้ำมันงาม่อน น้ำมันปลา น้ำมันคริล และน้ำมันซีบัคทอน ห้าน้ำมันนี้นะคะ เดี๋ยวอูมาเล่าลึกๆให้ความรู้ในในส่วนของน้ำมันแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มที่ให้โอเมก้าครบนะคะ จบในในกลุ่มนี้ ส่วนสารสกัดกลุ่มถัดไปเป็นกลุ่มที่ย้อนวัยนะคะทำให้เราหนุ่มสาวขึ้นและต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ เป็นตัวจับอนุมูลอิสระปกติแล้ว ทุกวันที่เราทานเนี่ย ที่ดีกว่าวิตามินซีก็จะเป็นแอสตาแซนทินใช่ไหมคะ เหนือกว่าแอสตาแซนทินก็ของกลุ่มนี้แหละค่ะ ก็คือเป็นองค์ประกอบที่มีวิตามินซีมากกว่าส้ม มีแอสตาแซนทินที่ทำงานได้ครบสมบูรณ์มากกว่าแอสตาแซนทินทั่วไปนะคะ ก็คือสารสกัดจากคามูคามู สารสกัดจากขมิ้น สารสกัดจากสาหร่ายฮีมาโตคอคคัสพูวีเอลิส แล้วแต่จะท่องแต่ถ้าจะเอาเป็นภาษาที่คุยกับเพื่อนเราป้าข้างบ้านเรา หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องเราเราคุยรู้เรื่องเนี่ยก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเอง อันเนี้ยเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ ทีนี้ลองไปดูย่อยๆค่ะว่าแต่ละกลุ่มมันให้อะไรได้บ้างอย่างที่แจ้งเลยค่ะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ blend เอาน้ำมันห้าชนิดรวมกันเนี้ยจะรวมทั้งสาม หก เก้าและโอเมก้าเจ็ดอย่างสมดุลได้อะไรบ้างนะคะ ที่เล่าให้ฟังห้าอาการเมื่อสักครู่จำได้เนาะก็ได้ทั้งห้าอย่างนั่นแหละค่ะสาม หก เก้า เจ็ดนะคะ โดยเฉพาะสาม หก เก้านะคะจะเป็นตัวที่อ่ะยกตัวอย่างปกติแล้วนะคะ เราจะคุยกันว่าโอเมก้าสามสำคัญสุดต้องทานถูกไหมคะ แต่อันที่จริงแล้วอะ หก ก็จำเป็นในการทำงานของร่างกายอยู่ดี ร่างกายก็ยังต้องการอยู่นะคะ แล้วก็เก้าก็เป็นตัวที่มีส่วนเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลใช่ไหมคะ ปรับสมดุล แล้วก็โอเมก้าเจ็ดเนี่ยไม่เคยมีใครได้เอามาพูดมาก ก็คือเป็นตัวที่จะช่วยบำรุงเยื่อบุเซลล์ผิวหนังนั่นเองนะคะ กลับมาทางด้านนี้ค่ะ Phytonutrients and Antioxidant นี่คืออะไร ศัพท์นี้หมายความว่าสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากพืช คำว่าไฟโตเนี่ยเป็นคำว่ามาจากพืชนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มที่ได้จากพืชมีอะไรบ้างที่ดีที่สุดนะคะ เป็นกลุ่มที่ดีที่สุดที่จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระและต้านอักเสบ นั่นก็คือสามสารสกัดนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคามูคามูนะคะ คามูคามูคือผลผลไม้สีแดงๆ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เป็นตัวที่วิตามินซีสูงมากๆ มากกว่าส้ม หลายร้อยเท่านะคะ แล้วก็เคอร์คูมินสารสกัดขมิ้น และถัดไปค่ะเป็นสาหร่ายสีแดงก็เป็นแหล่งที่ มีแอสตาแซนทีนสูงกว่าวิตามินนะคะห้าร้อยเท่า นี่ก็คือแหล่งที่ทำให้มันรวมกันแล้วก็ชะลอความเสื่อมลดอักเสบแบบองค์รวมนั่นเองค่ะอ่ะ ถัดไป สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือสองกลุ่มนี้มันทำงานร่วมกันอย่างไรนะคะ ก็คือ น้ำมันห้าชนิด แล้วก็ phytonutrient antioxidant ที่อูเล่าให้ฟังที่สกัดมาสามชนิดเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกัน เคยเห็น คำนี้ไหมคะคำว่า synergy คำว่า synergy มันหมายความว่าอะไรนะ มันเหมือนคำว่า energy ที่เป็นว่าพลังงานหรือเปล่า จริงๆแล้วอะค่ะ synergy มันคือการสนับสนุนการทำงานร่วมกัน มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองมันคือหนึ่งบวกหนึ่งแล้วเท่ากับชูดพลังขึ้นไปเลย เป็นสิบเท่าร้อยเท่าได้เลยแล้วแต่สารนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ น้ำมันและการซ่อมแซมเซลล์จากโอเมก้าสามหกเก้าเจ็ดนะคะ จะทำงานได้ดีมากขึ้น ถ้าหากมีสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ ในส่วนของสามส่วนนี้มาทำงานร่วมกัน เขาเลยเรียกว่า synergy อะค่ะ เหมือนแบบเซเลอร์มูนบวกทักซิโดแล้วแล้วเราจะฆ่า ผู้ร้ายได้ได้เก่ง นะคะ ก็จะทำให้สารทั้งคู่ทำงานร่วมกันและได้การต้านอนุมูลอิสระที่สูงขึ้นการต้านการอักเสบที่สูงขึ้นนะคะ และช่วยชะลอวัยได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เหมือนกับปกติแล้วอะค่ะ ถ้าเรา search ในอินเทอร์เน็ต เราจะเห็นว่า อ้าว สารสกัดขมิ้นโดยปกติแล้วเราดูดซึมไม่ค่อยได้นี่ ทานเข้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำงานได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว เคยได้ยินไหมคะ เนาะเคยได้ยินนะคะอ่ะถ้าอยากให้เขาทำดีหน่อยก็ผัดขมิ้นรวมกับพริกไทยแล้วกันพริกไทยจะช่วยกันกับขมิ้นทำงานแล้วดูดซึมได้ดี เอ้าแต่ในนี้ไม่มีพริกไทยนี่ นี่คือความดีงามจากการที่เราเอาน้ำมันมาทำงานร่วมกับสารสกัดขมิ้นและอื่นๆ มันเลยทำให้สารสกัดขมิ้นออกฤทธิ์ได้สูงขึ้นนั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยค่ะ ทุกอย่างสูงขึ้นนะคะ นี่คือคำว่า synergy ผลของการ synergy effect นั่นเองนะคะ